ล้อง แค่กำลังจะเดินข้ามไปมุมนู้นครับผม นี่มาแอบอยู่นี่ก็ปักเลยนะ นั่นไงโอ้โห ครับผมก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็เจอกันยามเย็นกับน้าศาลเบ็ดซิ่งนะครับผม ก็ วันนี้ จะมาซ้ำหมายนะครับผม ไม่รู้ปลาจะเข้าอีกหรือเปล่านะก็ถือโอกาสเอาเหยื่อตัวที่ ลิ้นหลุดจากคลิปที่แล้วมา test ด้วยนะครับผมซ่อมลิ้นละ ก็ผลจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับวันนี้หมายเดิมฝายวังยางนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นชุดเดิมนะครับผมคัน Streamwork รอก Stradic นะครับผม Shimano Stradic เบอร์ 1000นะครับ HG นะเป็นรอบ 6 นะครับผมสาย 0.8 ครับเหยื่อก็ เหมือนเดิม by นชาติ Lure นะครับผมคลิปที่แล้วลิ้นหลุดไปนะตอนนี้ซ่อมแล้ว ก็เดี๋ยวมา test act จะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมแต่ผมทำลิ้นเล็กกว่าเดิมนะเพื่อให้มันต้านน้ำน้อยลง โอเคเดี๋ยวลองดูครับ วันนี้จะมีปลาเข้าอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ ช่วงเช้าก็น่าจะมีคนมาตกอยู่นะครับผมเพราะช่วงเช้าผมไปตกปลาช่อนนะ คิดว่าเช้าวันอาทิตย์เนี่ย คนน่าจะมาเยอะโอเค action โอเคนะครับผม โอเค ก็ไม่รู้ว่าช่วงเช้ามีใครมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม โอเคทริปนี้ขอแค่ลอดแห้วนะครับผม แต่ถ้าได้2ได้3ก็ดี วันนี้ก็ถ้าไซส์สวยหน่อยก็กะจะเก็บนะครับ ยังไม่ทันได้ปลาเลย <laughs> โดนครับโดนครับโอ้ยไม่ได้เปิดกล้อง แค่กำลังจะเดินข้ามไปมุมนู้นครับผม ต้องตีเซิร์ฟก่อน โดนซะงั้นน่ะ ไซส์สวยด้วยครับ เนี่ยครับบทจะเจอตัวมันเจอง่ายๆครับ ขอให้ปลาเข้าหรือเปล่าแค่นั้นเอง วันนี้ขออนุญาตเก็บนะครับผม โอเค เปลี่ยนลิ้นใหม่ก็หมานเลยครับ ทำไมพันอย่างนั้นนะ โอเคเก็บก่อนนะครับผมตัวนี้ สุดยอดครับผมชาติรัว จุดแบบนี้นี่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับผม นี่มาแอบอยู่นี่ก็ปักเลยนะ นั่นไงโอ้โห นั่นไงโอ้ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ กัดไม่โดน จริงๆด้วย บอกแล้วครับประมาทไม่ได้ โอ้ นี่แกว่งเร็วไปหน่อยครับเมื่อกี้ โอ้กัดไม่โดนเบ็ดครับโดนตัวเหยื่อนะแต่ไม่โดนเบ็ดเมื่อกี้ โอ้ยเต็มเต็มเลยครับ ถ่ายไหมเนี่ยโอ้นึกว่าไม่ได้ถ่าย ไม่น่าจะใหญ่นะครับผมแต่กระชากแรงมากนะเมื่อกี้ อุ้ย มาแม่ไม่ยอมออกจากแนวน้ำไหลเลยเนาะ จะมีไซส์อยู่ครับ มีไซส์อยู่ ไม่ยอมออกจากแนวน้ำไหลเลยครับ ฉลาดครับผม โอ้ไซส์สวยครับ ปึ๊บโอ้โหโดนเต็มๆเลยครับหมดสิทธิ์หลุดนะ ตัวนี้กัด
Okay.
มินนาม 3.5 เซนของนายชาตินะครับผม สีส้ม อีส้มสมหวังนะครับผมไซส์สวยนะ โอเคครับผม 3.5 เซนชาติลัวนะครับผมสุดยอดครับเดี๋ยวไปเก็บนะครับ โอเคใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับผมก็กลับมาซ้ำมุมเดิมก่อนกลับสักหน่อยนะ มุมนี้ถ้าโดนนี่มักจะโดนของใหญ่นะครับผม จะโดนไซส์สวยตลอดเลยนะ